สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร 02-123-4000
เอาละครับกลับมาอยู่กับเรา3คนต่อนะครับคุยข่าวยามเย็นทางช่อง8นะฮะช่วงนี้มาพร้อมกับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทนะครับโทรไปได้ที่ 021234000 นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ยังเกาะติดเรื่องของการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เกริ่นเอาไว้ภารกิจนายกวันนี้มีการ
ค่ะ
อืม
ประชุมนะฮะซึ่งภารกิจตลอดทั้งวันหรือว่ากำหนดการล่วงหน้าเนี่ยจะไม่แจ้งให้ทราบเพราะเป็นความลับแต่ที่แน่ๆก็มีภารกิจอย่างต่อเนื่องเหมือนกันอย่างวันนี้เนี่ยไปประชุมสภากลาโหมก็หนีไม่พ้นประเด็นที่เกี่ยวกับการชุมนุมในช่วงนี้ของกปปส.แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่มันแพร่กระจายออกมานะฮะบางกระแสก็อาจจะลวงบ้าง
อืม
บางกระแสก็อาจจะจริงบ้างแต่ว่ามีการตอบโต้กันไปมาเนี่ยอาจจะเป็นวาทกรรมไปแล้วและอาจจะส่อเขาว่าจะขัดแย้งระหว่างฝ่ายทำงานความมั่นคงด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
วันนี้ก็เลยไปประชุมกันที่กองบัญชาการกองทัพอากาศนะฮะเป็นการประชุมสภากลาโหมพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับจากนั้นช่วงบ่ายนายกก็เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกปปส.และผลกระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการท่องเที่ยวหลังจากมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินรวมถึงพิจารณาคำสั่งต่างๆภายใต้พรกฉุกเฉินนะฮะว่าได้ไม่ได้ยังไงกันบ้างนะครับ
อืม
ขณะที่พันเอกธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมก็แถลงผลการประชุมนะฮะบอกว่านายกเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้หน่วยที่ขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพกำชับให้เจ้าหน้าที่วางตัวให้เหมาะสมในช่วงที่มีการเลือกตั้งโดยไม่สนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเป็นพิเศษแล้วก็แจ้งให้กำลังพลและครอบครัวไปใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงด้วยนายกก็เน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลและเก็บรักษาอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดต่างๆให้เป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยอาวุธและกระสุนรวมไปถึงวัตถุระเบิดที่กำหนดไว้ พันเอกธนาทิพย์ก็บอกว่าในการประชุมครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณกองทัพในการให้ความร่วมมือกับสอรสและสรสตามที่ได้ประกาศพรกฉุกเฉินและก็ดูแลประชาชนเป็นอย่างดีเป้าหมายของการประกาศพรกฉุกเฉินก็เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกทั้งก็เพื่อให้ส่วนราชการสามารถเข้าไปทำงานให้กับประชาชนได้นอกจากนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าการประชุมสภากลาโหมวันนี้ไม่ได้มีการพูดกันถึงกรณีที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแต่อย่างใดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะอืม
ส่วนเรื่องของมาตรการในการดูแลความสงบเรียบร้อยหลังจากการประกาศพรกฉุกเฉินนะคะพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งจะต้องมีการประชุมหารือในส่วนของสรส.
เพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่แล้วก็รายละเอียดในการบริหารอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่เบื้องต้นในส่วนของการจัดวางกำลังได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ทหารว่าจะมีการเพิ่มกำลังทหารที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ร่วมจากเดิมค่ะ 42 กองร้อยเป็น 47 กองร้อยส่วนกำลังของตำรวจจะหารือกันอีกครั้งค่ะโดยจะให้สอดรับกับนโยบายของสรส.ที่จะมีคำสั่งออกมาส่วนการขอคืนพื้นที่ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มอบนโยบายให้พิจารณาจากจุดที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดโดยให้พลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบเจรจาค่ะ
ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะตอนนี้ตำรวจทำงานหนักนะคะหลายๆคดีที่เกิดขึ้นรวมไปถึงกรณีที่ปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็มีผลความคืบหน้ามาฝากกันด้วยนะคะโดย
อืม
ทางตำรวจก็ระบุบอกว่าตอนนี้มีเบาะแสแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นว่ามีคนร้ายใครเป็นคนทำเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะเหตุปาระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วยโดยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาระบุความคืบหน้าของเหตุลอบปาระเบิดในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองเหล่านี้แหละค่ะว่าหลังจากที่ได้นำภาพของวงจรปิดของผู้ก่อเหตุลอบปาระเบิดบริเวณหลังเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปเผยแพร่นี่นะคะปรากฏว่าตอนนี้โอ้โหมีประชาชนนะให้ความร่วมมือแจ้งเบาะแสเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยระบุถึงชื่อแล้วก็ข้อมูลรูปพรรณสันฐานค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยยังต้องนำไปตรวจสอบไปยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นบุคคลที่ต้องสงสัยจริงหรือเปล่าดังนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าข้อมูลที่ได้นั้นคือผู้ที่ก่อเหตุจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนการตั้งข้อสันนิษฐานของตำรวจถึงการลงมือก็มีเพียงความเชื่อมโยงลักษณะการก่อเหตุแล้วก็ใช้ระเบิดซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนนั่นก็คือกลุ่มคนร้ายที่ใช้ระเบิด M26 แล้วก็กลุ่มคนร้ายที่ใช้ระเบิด RGD5 โดยเฉพาะกลุ่มหลังนี่นะคะที่มีลักษณะก่อเหตุด้วยระเบิดชนิดเดียวกันหลายครั้งทั้งที่นำระเบิดไปแขวนอยู่ที่หน้าบ้านพักของแกนนำกปปส.ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ยังมีการก่อเหตุปาระเบิดที่ถนนบรรทัดทองแล้วก็การปาระเบิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ว่าจากข้อมูลการสืบสวนเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ว่าคนที่ไปปาระเบิดตามที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะคะต้องรออีกสักนิดหนึ่งละค่ะ
ค่ะ
ครับเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนของทางตำรวจไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพรกฉุกเฉินที่ประกาศใช้ในช่วงนี้นะฮะแน่นอนครับอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อย่างกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยออกแถลงการเลยคัดค้านการบังคับใช้พรกฉุกเฉินเนื่องจากมองว่าจะส่งผลกระทบที่สำคัญต่อการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและจะยิ่งทำให้สถานการณ์ในขณะนี้นะมันเลวร้ายไปมากยิ่งขึ้นและเรียกร้องให้รัฐบาลควรจะยกเลิกการบังคับใช้ทันทีเนื่องจากเห็นว่าสถานการณ์ในขณะนี้ยังไม่มีความร้ายแรงพอและให้มุ่งเน้นไปการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นน่าจะดีกว่านะฮะ
ค่ะ
อันนี้กรรมการสิทธิ์เขาบอกมานะฮะขณะเดียวกันก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทุกกลุ่มที่ไม่กระทำคือไม่กระทำการยั่วยุ ปลุกเร้าแล้วก็ระมัดระวังการดำเนินการที่จะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วย
อืม
แล้วก็มีการร้องไปยังสื่อมวลชนทุกแขนงบอกว่าควรจะระมัดระวังในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ถูกต้องตามความเป็นจริงภายใต้กรอบของกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
ก็ห่วงหลายส่วน
หลาย เพราะว่าหลายฝ่ายก็กลัวการสลายการชุมนุมเพราะว่าถ้าเกิดการสลายการชุมนุมแล้วเหตุการณ์ความรุนแรงก็จะบานปลายเกิดขึ้นนั่นเองอีกส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะคะกับการออกพรกฉุกเฉินนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะก็ออกมาให้ความเห็นสอดคล้องกันนะคะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาหรือว่าความจำเป็นอยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีทบทวนการประกาศใช้พรกฉุกเฉินอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเหตุการณ์ขณะนี้ยังไม่ได้รุนแรงจนกระทั่งบานปลายถึงต้องใช้พรกฉุกเฉินนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาเหมือนกับแถลงข่าวนะคะโดยคุณชวนนท์อินทรโกมารสุดบอกอย่างนี้ค่ะเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเร่งแก้ไขปัญหาใน4ข้อค่ะนั่นก็คือทบทวนการประกาศใช้พรกฉุกเฉินโดยทันทีเนื่องจากไม่มีความจำเป็นแล้วก็กระทบต่อภาพลักษณ์ของบรรยากาศการลงทุนด้วยรวมทั้งความน่าเชื่อถือของประเทศแล้วก็ไม่ต้องการให้รัฐบาลทำลายประเทศไปมากกว่านี้นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุรุนแรงในหลายพื้นที่มาดำเนินคดีเพราะจนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับกุมได้แม้แต่คนเดียวรวมทั้งยังแสดงความกังวลใจหลังจากที่ผู้บัญชาการหน่วยทหารสงครามพิเศษทางเรือนะคะได้ออกมาระบุเกี่ยวกับชาวเขมร10
อืม อืม
คันรถตู้เลยทีเดียวที่เข้ามาเนี่ย
อืม
ดังนั้นตำรวจจะต้องเร่งสกัดไม่ปล่อยให้มีการก่อเหตุเพื่อไม่ให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นในขณะเดียวกันค่ะคุณชวนนท์ก็ยังเห็นว่าบทบาทของคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่มักจะทำตัวเป็นตัวแทนกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยหลังจากนำแถลงการของประเทศต่างๆมาแถลงรวมทั้งบิดเบือนข้อเท็จจริงด้วยเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดและทำให้นานาชาติมีความรู้สึกเชิงลบกับไทยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของชาวต่างชาติโดยเฉพาะกับทางการสหรัฐค่ะ
มุมมองในส่วนของต่างประเทศก็เป็นห่วงนะเวลา
ค่ะ
ค่ะ
พลเมืองของเขาจะเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยวหรือมาทำธุรกิจเนี่ยเขาก็มีการเตือนเหมือนกันอันนี้ส่งผล
อืม ค่ะ
อืม
ต่อความเชื่อมั่น
ค่ะนะคะและ
อืม
นะฮะ
ส่งผลต่อเรื่องราวของการท่องเที่ยวด้วยรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวที่ควรจะมีมากขึ้น
อืม ฮะ
ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วจนถึงต้นไตรมาสนี้นี่นะคะ
อืม
หายไปเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะคะรายได้นะคะ
ใช่ เห็นบอกว่าวันๆเนี่ยนะวันหนึ่งนะ500
อืม
ล้านบาท
ค่ะ
โอ้
ถึง700 ล้านบาท
ใช่นะ
นะฮะ
อืม
คะรวมๆกันเป็นเดือนนี่เกือบ
โอ้น่าห่วงเหมือนกัน
40,000 ล้านบาทเหมือนกันนะคะ
ฮะ
ค่ะ
อ่ะมาดูในส่วนของทางออกที่หลายฝ่ายบอกว่าน่าจะเป็นกุญแจดอก
ค่ะ
อืม
สำคัญหรือเปล่ากับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น2 กุมภาพันธ์แล้วก็26นี้วันอาทิตย์นี้เนี่ยเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้หลายคนเนี่ยเตรียมความพร้อมหรือยังหรือว่าไปตรวจเช็คเองว่าตัวเองน่ะอยู่ในพื้นที่ไหนมีสิทธิ์มีเสียงหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะแต่ที่แน่ๆเนี่ยในส่วนของการเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับกกต.นะฮะที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยใครจะสามารถที่มีอำนาจในการที่จะเลื่อนวันเลือกตั้งออกไประหว่างครม.หรือกกต.นะฮะซึ่งคุณชวนนท์ขออภัยฮะชวนะไตรมาสนะฮะซึ่งเป็นเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
จะพิจารณาและลงมติว่าศาลมีอำนาจรับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ที่กกต.เนี่ยไปยื่นให้ศาลตัดสินว่ากกต.หรือครม.สามารถดำเนินการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ได้หรือไม่นะฮะส่วนปัจจัยที่ประกอบการพิจารณาว่าศาลมีอำนาจรับคำร้องได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจขององค์คณะตุลาการและข้อมูลที่เพียงพอหากศาลวินิจฉัยว่าไม่มีอำนาจก็ถือว่าเป็นเรื่องดังกล่าวในยุติไปซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.กับนายกจะไปหาทางออกกรณีว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนวันเลือกตั้งออกไปอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการไต่สวนคดีกู้เงิน2ล้านล้านบาทที่มีนายกเข้าไปเกี่ยวข้องขณะนี้ยังไม่สามารถกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนได้ว่าจะสามารถวินิจฉัยคดีได้เมื่อไหร่ซึ่งต้องรอกระบวนการไต่สวนให้เสร็จสิ้นก่อนล่าสุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเลื่อนไม่เลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยที่กกต.ไปยื่นให้ศาลเนี่ยศาลรับคำร้องของกกต.แล้วนะฮะแล้วก็จะมีการพิจารณาลงมติอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ว่าสุดท้ายแล้วเป็นอำนาจของใครเลื่อนได้ไม่ได้พรุ่งนี้ติดตามกันให้ดี
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้นี่จะยังไม่มีความชัดเจนจากศาลหรือว่าในเรื่องประเด็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนี่นะคะว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าในวันที่
ครับ
2 กุมภาพันธ์นี้แต่ว่ากกต.ในหลายๆพื้นที่ก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะที่จะรับมือกับกลุ่มผู้ที่ต่อต้านการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ด้วยโดยที่เชียงรายนี่ก็มีนะคะแกนนำคนเสื้อแดงเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งนะคะนำโดยนายธนกรบุญศรีซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มต้นกล้าเพื่อประชาธิปไตยเชียงรายแล้วก็นายสมชัยแสงทองแกนนำหมู่บ้านเสื้อแดงที่เชียงรายก็ไปเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองเชียงรายให้ดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่จะมาขัดขวางการเลือกตั้งในพื้นที่ทั้งการใช้มวลชนมาปิดล้อมสถานที่เลือกตั้งแล้วก็การไปข่มขู่เจ้าหน้าที่หรือว่าการทำลายสถานที่เลือกตั้งก็ระบุอย่างนี้บอกว่าต้องมาแจ้งความไว้ก่อนเพราะว่าการเดินทางมาแจ้งความครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของประชาชนให้สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะก็นี่แหละค่ะอยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นส่วนกกต.สตูลค่ะก็มีการเรียกประชุมเจ้าพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้งกลางแล้วก็หน่วยเลือกตั้งในเขตที่ห้องประชุมภายในกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลด้วยนะหลังจากที่ไม่สามารถใช้อาคารสำนักงานของกกต.นั้นดำเนินการได้เพราะว่ามีกลุ่มมวลชนของกปปส.นั้นมาขัดขวางไว้ซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการซักซ้อมความพร้อมในการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 26 มกราคมนี้พร้อมทั้งการรับมือด้วยนะคะว่าจะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรถ้าหากว่าเกิดกรณีการชุมนุมประท้วงมีการขัดขวางการเลือกตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยยังหน่วยเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
ค่ะ ส่วนที่กกต.บุรีรัมย์ก็เช่นกันนะคะ วันนี้ก็มีจัดเวทีเปิดโอกาสให้ผู้สมัครในเขตเลือกตั้งที่ 4 แนะนำตัวนะคะ แล้วก็ชี้แจงนโยบายพรรคด้วย และประชาสัมพันธ์การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แต่ที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนสถานที่ตั้งเวทีจากหน้าสถานีรถไฟลำปลายมาศค่ะไปจัดที่ว่าการอำเภอแทนหลังจากถูกกลุ่มเครือข่ายกปปส.เป่านกหวีดก่อกวน
อืม
ทำให้มีประชาชนผู้สมัครแล้วก็ผู้สนับสนุนมาร่วมฟังกันแบบบางตาเหลือเกินก็เลยย้ายกันไปนะคะ
ครับ
ส่วนที่กำแพงเพชรกันบ้างค่ะกกต.ก็มีการจัดอบรมตำรวจชุดป้องปรามเพื่อชี้แนวทางในการปฏิบัติงานดูแลการเลือกตั้งสสให้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองไปปิดท้ายกันนะคะที่กกต.ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้างก็มีกิจกรรมรณรงค์ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะแล้วก็ลงคะแนนด้วย โดยทั้งวันค่ะก็ในวันที่ 26 มกราคมก็จะเป็นการเลือกตั้งทั่วไปนะคะล่วงหน้าด้วยแล้วก็ส่วนวันที่ 2 กุมภาพันธ์อันนี้จะเป็นการเลือกตั้งจริงก็มีการจัดรถยนต์เคลื่อนที่อีก 11 คันประชาสัมพันธ์ในเขตเลือกตั้งทั้ง 4 เขตหรือทั้ง 11 อำเภอค่ะก็รณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะทราบกันแล้วล่ะค่ะนะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาชี้ว่า
ครับ
คณะรัฐมนตรีหรือว่ากกต.กันแน่นะคะที่มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนการเลือกตั้งนั่นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงจะหายงงกันบ้างขึ้นเล็กน้อยแล้วนะคะ
อืม ฮะ
สำหรับคำชี้แจงของศาลช่วงนี้ขอบคุณด้วยค่ะสำหรับสมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภทเลยนะคะโทรกันมาได้ค่ะที่เบอร์ 02 123 4000 ช่วงหน้าเดี๋ยวคุยข่าวยามเย็นจะพาคุณผู้ชมไปตามเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ชาวนาในหลาย ๆ พื้นที่นั้นก็ยังคงปิดถนนอยู่นะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นจ่ายเงิน ส่วนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมายืนยันว่าอย่างไรนะคะมีคำแถลงของท่านด้วยเดี๋ยวไปตามกันช่วงหน้าค่ะ
สมหวังเงินสั่งได้สินเชื่อจำนำทะเบียนรถทุกประเภท กลุ่มธนาคารทิสโก้อยากได้เงินสดขับรถมาเลยโทร 02 123 4000